มื้อนี้ก็มานั่งเฝ้าหม้อข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นั่งเฝ้าหม้อข้าวจุดไฟใส่หม้อข้าว นึ่งข้าวเสร็จแล้วเราก็สิไปเฮ็ดนึ่งปลาเด้อ ตามมาเด้อพี่น้องเด้อ
เช้านี้เราก็จะพาไปเฮ็ดนึ่งปลานิลกินแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งโลดปลานิลโตใหญ่ๆ เราก็หั่นเรียบร้อยหมักเรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นเราก็เอาผักกะหล่ำมาใส่เด้อจ้า นึ่งใส่ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำนี่ก็ปลูกเองเด้อพี่น้อง ผักกะหล่ำนี่เทิงกรอบเทิงหวาน อมน้ำฉ่ำมากๆเลยพี่น้อง เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้ว เตรียมผักเตรียมกะหล่ำอิหยังใส่จานไปใส่ภัตตาหารไปเรียบร้อยแล้วนะจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็รอให้ข้าวนึ่งข้าวสุกก่อน เราจะนึ่งปลา นึ่งข้าวสุกแล้วเราก็เอา ซึงมาพี่น้อง เอาซึงมา เอาปลาตัวใหญ่มาใส่จ้ะ เอาปลาตัวใหญ่เอาปลาลงก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จากนั้นก็เรียงผักใส่ให้เรียบร้อย ผักนี่ก็ปลูกเองจากสวนแม่ย่าเด้อพี่น้องเด้อ เรียงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นมันก็สุกแล้ว บัดนี้เราก็ได้กินแล้วเดะ หลังจากเราเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็มีอ่อมหอยแจ่วเราก็ตำเอง นึ่งปลาเราก็เฮ็ดเองพี่น้อง อันนี้ฝีมือเชฟฝนแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เทิงตักไปเทิงฮ้ายลูกไปนำพี่น้อง ลูกก็ถ่ายคลิปให้บ่ถูกใจก็เทิงตักเทิงฮ้ายไป แม่ก็เทิงเฮ็ดคลิป ลูกก็ถ่ายคลิปบ่ถูกใจ คุณยายก็หิวข้าวนั่งท่ากินก็บ่ได้กินจักเที่ย สั่วลูกสิไอ้ถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ละลิโตนคุณยาย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พี่น้องเอ้ย มีบ้านอื่นเป็นคือบ้านนี้บ่
เยี่ยม กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ก่อนที่จะเฮ็ดคลิปนี่จ้า ก่อนที่จะได้กินก็ต้องถ่ายรูปก่อนเดะ
มา